บทสวดธรรมาจากกัปปวัตนสูตรเอวมัมเมสุตังเอกังสมยังพัวาภารนานสิียังวิหรารติอิสิป,ปะตะเนมิคทายตะตะระโคพักวาปานจวักขิเยพิคูอามันเตสิเทวเมพิคเวอันตาปาาจิเตนะเน นะเสวิตภายโยจายังกามสุกามะสุขันลิกานุโยโคหฮิโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนัตตาสันหิตตโยจายังอัตากะอัตกิรมธานุโยโคทุโคอนาริโยอนาทสันหิโตเอเตเตพิกเวอุปโภอันเตอนุปะกัมมะมาชิมาปฏิปทา ตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจัคขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภินยาสัมโพธายะนิพนายะสังวาตติ ัตตมาจะสภิกเวมชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมาญาอภิญญายสมโพธายนิพพนายสังวตติอยเมวะอริโยอัังคิโกมะโกสยทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรมมนโตสัมมาอาชโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอายังโข สาภิกขเวมชิิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายาอภินยาสัมโทธายะนิพานะสังวัตติ อีทางโคปนะพิกเเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชราปิทุขามรณะปิทุขังโสกปริเทวะทุขโทมณสุปายาสาปิทุขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัม ปิดชังนาละติตัมปิดทุกครั้งสังขิตเตนปัญจุปาทานขันธาทุขาอีทังโคปานภาิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจยายังตันหาโปโนภาวิกานันทิราคาสหคตาตตตะรตตระราพินันทินี เสยทีทางกามตัญหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอีทังโคปานพิขเวทุกขานิโรโธอริยสัจังโยตัสายวตัณหายาอาศะวิราคานิโรโธจะโคปานิปตินิสโคมุติอนารยโยอีทังโคปานภิขเวทุกขานิโรธคามินน ปฏิปทาอริยสัจจงอัยมววอาริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมตโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพ นาโนสุเตสุธรรมเเมสุจักคุ้งอุทปาทิยนังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกครั้งอริยสัจจางปารินเยยันติเมพิขเวปุเพานาโนสุเตสุธรรมเเมสุจักคุ้งอุทปาทิยนังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิว th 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 ิชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกครั้งอริยสัจจังปาริญญาติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิ อีทางทุกขสัมมุทยโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอ,อนานุสูตเตสุธรมเมสุจคุงอุทปาทิยนานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโรโกอุทปาธิตังโคปณิทางทุกขสัมมุทยโยอริยสัจจัง ปาหาตพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมสุจักคุ้งอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกษามุทโย อริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปุเพอ,อนานันุสุตเตสุธเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโรโกอุทปาธิอีทางทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอ,อนานันุสุตเต สุธเมสุจักคุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโกอุทธปาทิตังคปานิทางทุกขเนโรโทอริยสัจสัชกาตพันติเมพิกเวปุเพอานุสุเตสุธเมสุจักคุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโกอุทธปาทิ ตังโคปณน,นิทางทุกขนิโรโออริยสัจจังสัสชิกตันติเมพิกเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทธปาทิยนานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโกอุทธปาทิ อีทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาตังคปนิทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจพาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุนสุ เต,ส,ตสุธ risque, runter, รรมเมสุจักคุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอโรโกอุทปาธิตังโคปานิทางทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอโรโกอุทธปาธิ ยาวกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจะตุสุจะอริยสัจสุเอวันติปาริวตังทวาทาสาการังยะถาภูตังยาณทัสสนังนะสุวิสุทังอโหสิเนวตวหังพิกเวสเทวเกโรเกสมาระเกสภพรัมหมมเกสัตสัมมาณพรามหมนิยาปชายา สาเทวมนุษายอนุตาราังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปจันยาสิงยโตจะโคเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทาวารสาการังยาทาภูตังยานาทาัศนังสุวิสุทธังอโหสิอาัถาหังพิกเว สเทวะเกโรเกสมารเกสพพรามหมเกสสัมมณพรัมหมนิยาปชายะสเทวะมนุษยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทนโทปัจจัญญาสิงญานจัปปนเมทัศนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาตถิธานิปุนาภโวติอิธัมวาจะภะควาอะตมนา ปันจาวกิยาภิกุพะควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจมปันนาเวยาการณาสมิงพันยมเนยยสมโตโกวนธัญญาสาวีรชางวิตมารังธรรมจักคุงอุทปาทิยังกินจีสมุทะยะธรรมังสพันตังนิโรธธรรมันติปวติเต จะพะขวตาธรรมาจักเกภุมเทวาสัทมนุสาเวสุงเอตัมพะขวตาพาราสิยังอิสิปตเนมิคทายอนุตตรังธรรมาจากักกลางปวติตังอปติวัติยังสามเนนาวาพรามหมามเนนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพรามหามุณนาวาเกนจิวารุกัสินติภุมานางทเทว,วานางส,าสัททางสตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัตถมนุษสาวสุงจาตุมหาราธิกนังเทวานังสัตทังสัตวาตาวติงสาเทวาสัตถมนุษสาวสุงตาวติงสานางเทวานังสัตทางสัตวายมาเทวาสัตถมนุษสาวสุงยมานางเทวานังสัตทางสัตวะ ตุสิตาเทวาสัตธรรมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัททังสัตวานิมานารติเทวาสัตธรรมนุสาเวสุงนิมานารตินังเทวานังสัททังสัตวาปรณิมมิตวสวัติเทวาสัทธรรมนุสาเวสุงณิมมิตวสวัตินังเทวะสัททังสัตวา พระรามหามกายกาเทวาสัตธ์มนุษยาเวสุงเอตามพระควตาพระนสียังอิสิปตนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกลงปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนาวพระรามหามเนนาวเทเวนาวมาเรนาวพระรามหามุณนาวเกณจิวโรกัสมินติอติหเตนะคเนนะ ตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมหัมมะโรกาสะโทอัพภูคัตคาจิอัยันจะทัสสะสหัสสีโรกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปะมะโนจะโอราโรภาโสโรเก ปาตุระโหสิอติกะเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโคภะคะวะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตะโพกอนทัญโยอัญญาสิวัตโพกนทัญโยติอิตหิหังอายสมมโตกวนทัญญสะอัญญกวนทัญโยเตวะนามังอโหสติ เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอระหังสมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานางพุทโธภักขวาติสวาค้าตภัขวตาธโมสันทิทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปะจตังเวทิตโโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสสปุคะราอะร α, เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนยโยทักิณโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาตีจินดาเมณีปิยังมันดังยสังธาสังกนังอุปสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทิปังกาเรเทวสุโปเสธิกินติเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตพะวันตุเมสิทธิราพังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจัทนางสเพชนะพูุชนะปิยังมามะสักกตวาพุทธรัตนังโอสทังอุตมังวะรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชะนะโสถนา นสันตุปัถวาสเพทุขาวูปัสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสทังอุตมังวรังปริราหูปัสมะนังธรรมเตเชนโสโธตินานสันตุปัทวาสาสเพพยาวูปัสเมนตุเตสักตวาสังขรัตนังโอสทังอุตมังวรังอาหุนยยังปาหุนยยังสังฆเตเชนโสโธตินา นาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกบิทูอนุตโรปุริสะธรรมสาระทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภคว,ตวโตสาวกสังโฆสามีเจิปฏิปันโนภคว,ตวโตสาวกสังโฆยาธิทางจัตตาริปุริสะยุคานิอัฏฐาปุริสะปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ ปาหุนนโยปาหุนนโยทักสินยโยอันชลรีกะรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโรกาสาตติจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปพุตันจะมหาราชา วัวงมังโปสัทุโนทีปังกาเรเทโวสุปเสตีกินจิเทโวเยสโกปะชังทศมิงกินิวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภะวันตุเมสิธิลาพังชนะเยมณีจินดาปิยังจะทนางสเพชนาหูชนาปิยังมามาสักตะวาพุทธรัตนังโอสัทังอุตมังวรัง ทิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสตินานสันตุปัฏฐานาสเพทุขาวูปัสะเมนตุเตสักตวาธรรมรัตน์นงโอสถังอุตมงวรังปาริราหูปัสสมมนังธรรมเตเชนะโสตินานสันตุปัฏฐาสาสเพพายาวูปัสะเมนตุเตสักตวาสังฆรัตน์นงโอสถทังอุตมงวรัง อาหุเนยยงปาหุเนยยางสังฆเตเชนณโสธินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมตุเตอิเิปิโสภะคะวาอาระหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปนโนสุขตโตโรกบิทูอนุตโรปุริสะธรมะสาระลิสัตถาเทวมนุษานางพุทธภะคะวาติ สวาคาโตภะคะวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตบโภวิญญยหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกะสังโฆสามีเจปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกะสังโฆญาทิทางจตาริปุริสะยุคานี อัฏฐปุริสะปุคาราเอสะภะคะวโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินดามณีปียังมันดังยสังธาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาต่วางมังโปสัทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเซทิกินจิเทโวเยสะโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดาปิยังจัทธนางสาเพชนาะหูชนะปิยังมามะสักตะวาพุทธัตนางโอสถทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัถวาสัเพ ทุขาวุปัสสนตุเตสัก,กตาวาธารรมราตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสมะนังธัมมะเตเชนะโสธินานสันตุป,ปัทวาสาเพพยาวุปสัสสนตุเตสัก,กตาวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินา นสันตุปัตถวาสัพเพภะรลคาวูปาสมเมตุเตอิติปิโสภะคะวาอราหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรวกวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารฐิสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธโมสันติติโกอากาลิโก เอหิปัสสโกโอปนายโกปจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสะยุคานิอัฏฐปุริสะปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกระิโยอนุตรังปุญญเขตังโลกัสัตตีจินดามณีปิยังมันดังยาสังธาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัทุโนทีปังกเรเทวสุปโปเสทิกินจิเทโวเยสะโกปัจฉังทศมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปโตพ่อวันตุเมศิทธิลาังชนาเนยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาะหูชนาปียังมามะสกัตตวาพุทธัตนังโอสัทังอุตมังวรังหิตังเทวามนุษยานางพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพทุกขาบูปสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตตานังโอสัทังอุตมังวรัง าริราหูปัสะมะนางธรรมะเตชินโสตินานาสันตุปัถวาสาเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตะวาสังฆาตตนางโอสะทังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆาเตชินะโสตินานาสันตุปัถวาสาเพโรคาวุปัสเมตุเตสาุ